ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
มันเป็นหมาที่
ไปดูตานู่นไปดูตานู่น
มันมองหนู
มันมองหนูตรงไหนนะลูกไม่ต้องมอง อ่ะไปดูดิเนี่ยไป
ถ้าอยู่บ้าน
ฮะไปกินข้าวเหนียวไหม วัวกินข้าวเหนียวไหม
แม่ป้อนวัวข้าวเหนียวได้เลย
อ่ะหนูจะเอาข้าวเหนียวป้อนวัวเหรอ
ไม่อ่ะ
มันไม่วางกระติบข้าวเหนียวเลยเนี่ยไปที่ลูกไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตัวนี้ เนี่ย ดูตัวนี้น่ารัก
เอาจับดิอุ้มไหวไหม อุ้มไหวไหม
ไว้
ไหวเอาลองดู
ลองดูต้องไอ้เยอะแยะมันไปหมดเลย
เอาจับมันดิล่ะ
จับที่ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
โอ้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  โอ้
อะไรแล้ว ยิบระวังเสื้ออย่า มาเนี่ย
ว่า
เอาถือเอา โอ้โห อ่ะนั่งกินนั่งกินดีๆ อร่อยไหมคะ เขาว่าได้ยังกิน เดี๋ยวข้าวเหนียวที่ชอบจังเลยเนี่ย ยาก้าไม่เอาหรอกลูกไม่ให้มันเดี๋ยวมันตามมา มันจะเอาข้าวเหนียวไปให้วัวกิน
คุณแม่คะมันคือสัตว์เลี้ยงค่ะ
เออมันเป็นสัตว์เลี้ยงอะลูก
ตาหนูไม่ชอบดูสัตว์เลี้ยงหนูชอบบอกยายเมื่อกี้